ทีเลย แล้วก็หมั่นคอยอัปเดตแอปพลิเคชันกันด้วยนะให้มันล่าสุดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับควันหลงของ Shopee Quiz วันนี้วันสุดท้ายก่อนที่จะยาวๆนะใครที่อยากมีความเห็นอะไร หรือว่าอยากให้มีต่อหรือไม่ทักทายกันเข้ามาได้นะคะใน Facebook Fanpage ค่ะ Shopee Quiz บอกใบ้ให้เลยจ้า สำหรับกติกาของเราในวันนี้นะคะ ก็เช่นเดียวกันแหละค่ะมี คำตอบคำถามทั้งหมด 6 ข้อ ตอบถูกหมดได้เงินไปตอบผิดก็คือไม่ได้เงินแต่ว่าก็จะอยู่ต่อกับเราสามารถดูกับฟาโรได้ ดูความเพลงความสวยของฟาโรกันได้นะคะ อยู่ช่วยคนอื่นได้อยู่ให้กำลังใจกับคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะเมื่อแล้วก็สำคัญขอร้องนะคะ อยู่ต่อให้จบเลยเพราะว่าเราจะมีคำใบ้ในรอบต่อไปอีกไหมคะรอบนี้ไม่มีแล้วเนาะประกาศผู้โชคดีมีไหมคะ มีถูกไหมคะที่คำถามมีแจกโค้ดมีไหมคะ มีอยู่แล้วยังอยากแจกอยู่เหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะแล้วก็กิจกรรม share and win ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพียงแค่คุณแคปหน้าจอนะตอนที่เล่นแบบนี้โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียค่ะ พร้อมติดแฮชแท็ก Shopee Quiz TS นั่นเองค่ะ ส่วนกิจกรรมของการแค่คำถามนะเพียงแค่คุณแค่คำถามช้อยก็คำตอบโพสต์ใน Twitter ติดแฮชแท็กค่ะ Shopee Quiz TS ค่ะแน่นอนทั้งสองอย่างนะคะลุ้นรับ 1,000 Shopee Coin ค่ะ เอาล่ะ
แต่ประกาศซีซั่นหน้า
มา แต่ว่าประกาศสั้นๆหน้าเลยนะ รอกันได้ไหมเอ่ยก็คือประมาณช่วงปลายปี 64 นะคะ เดี๋ยวเรารอ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มีอย่าว่าทีมงานเลย
อย่างว่าทีมงานเอาจริงไม่แน่นะ ตอนนั้นเองทีมงานก็อาจจะจำหน้ากันเองไม่ได้แล้วด้วยซ้ำมานะคะ เพราะว่ามันนานมากกันเกินไป
เอางี้บอกมาเลยว่าถ้าคอมเมนต์ว่าทีมงานอ่ะทีมงานก็ยิ่งไม่ได้กำลังใจแล้วก็จะไม่มีต่อ
อะไรยังไงดีคะ ใช่ไหมพอคอมเมนต์ต่อว่าทีมงานมากๆทีมงานก็จะเสียใจ แล้วพอทีมงานเสียใจทีมงานก็จะงอนแล้วก็ไม่ทำต่อ พอทีมงานไม่ทำต่อส่งผลไปถึงใครคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่งอนแต่มันมีต่อไม่ได้
อ๋อมันก็จะมีต่อไม่ได้แล้วถูกไหมคะ อย่าต่อว่ากันเลยค่ะ เพราะว่าถ้าทีมงานไม่มี Shopee Quiz ไม่มี ฟ้าก็ไม่มี
ทุกคนก็จะไม่มี
แล้วไม่มีใครมีงานพี่ใครไม่ได้คอยหนูไม่ได้กินข้าว ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะฟ้าจ่ายทั้งสิ้นนะคะ100,000 Shopee Coin 100,000 Shopee Coin ในกันเอาล่ะมาเสียเวลากันไปเยอะมากมาแล้วนะคะ มาพร้อมกันที่ข้อหนึ่งค่ะ พร้อมไหม ตั้งสติดีอยู่กับฟาโรนะคะรอบสุดท้ายแบบ นี้ มาถ้าพร้อมแล้วข้อหนึ่งคำถาม มีอยู่ว่า อยากดูดาวในตอนกลางวัน ต้องไปที่ไหนข้อหนึ่งนิทัศน์รัตนโกสินทร์ข้อ2ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพหอดูดาว และข้อ3เยาวราชค่ะ
บอกอยู่ว่า
คำตอบก็บอกอยู่ว่าหอดูดาว ดาวอะไรไข่ดาวไข่เจียวอย่างเงี้ยหรอ ถ้าอยากดูดาวในตอนกลางวันต้องไปที่ ไหน
อยากดึงดาว
เอาจริงถ้าอยากดึงดาว อันนั้นน่าจะ พูดไม่ได้นะคะสืบปุ๊บเจอแมลงสาบจริงๆ แล้วเป็นสีชมพูจริงๆนะคะ
ใครอยากใช้มูนี้ก็
ก็ลองดูได้ลองดูได้นะคะ เอาล่ะ มาสำหรับอยากดูดาวในตอนกลางวันนะคะ ต้องไปที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเท ง ก็ยังมีคนตอบว่าเยาวราชนะคะงงเหมือนกันน่าจะ เป็น หูฉลามน้ำดาว นะคะ หูฉลามน้ำดาวงงไปหมดแล้วนะคะมาข้อที่2นะคะคำถามมีอยู่ว่าที่อุปกรณ์นะคะที่ใช้กดแทน เมาส์ บนโน้ตบุ๊ก คือ 1 touchpad 2 ทัช ดาว3ทัชมาฮาล อุปกรณ์นะคะที่ ใช้ กดแทนเมาส์นะคะ บนโน้ตบุ๊กเชื่อจะเล่นมุกไงจะเล่นมุกแต่ว่าคิดไม่ทัน เอาล่ะอุปกรณ์ที่ใช้กด แทน เมาส์บนโน้ตบุ๊ก นะคะเรียกว่า touchpad นั่นเอง และข้อ ที่ 3ค่ะข้อนี้ เกี่ยวกับเรื่องของนามสกุลรอและข้อ3รอ รอ งงไปหมดแล้วหลายคนคิดว่าฟ้าใบ้อีกไม่ใช่นะคะเดี๋ยวมาด่าฟ้านะคะ คิดลองดูสิบลูเลมันยังไงนะแล้วรอล่ะหรือว่าแบบเป็นตัวรอข้างล่างรอสุดท้ายมันคือเสียงคำรามมันคือการคำราม นั่นไงกดซะเยอะเลยแล้วใครโดน อีฟาโลไง
กระป๋อมกระป๋อม
อีฟาโลโดนอีก ก็อุตส่าห์บอกตัด choice ให้ว่ารอสุดท้ายมันคือเสียงคำรามก็ไปกดกันซะเยอะเลยกดกันเยอะแล้วพอตอบผิดเนี่ยตอบผิดไป 6,000 กว่าคน ลุมด่าในอินสตาแกรมกันฉ่ำเลยทีเนี้ย รอบสุดท้ายแทนที่จะจากกันได้ดีโอ้โหสร้างศัตรูอีก 6,000 กว่าคน ไม่ได้ใบเมื่อกี้ไม่ได้ใบเมื่อกี้ตัด choice ให้ ข้อใดเป็น ไม่อยากกลับบ้านเลยโดนทุบแน่ๆเลยเอาล่ะนามสกุลไฟล์ภาพถ่ายนะคะก็คือรอข้อ2นั่นเอง คือตัวรอที่ฟ้าบอกเนี่ยมันคืออะไรมันคือเสียงคำรามรู้จักเพลงของ Katy Perry ไหม
I got
I am a champion เนี่ยแหละประมาณนี้เราไปฟังกันดูนะคะเอาล่ะและข้อที่4ค่ะข้อนี้ คำถามมีอยู่ว่าณวันนี้ใครคือผู้หญิงที่มียอดผู้ติดตามบน Instagram มากที่สุด 1. Taylor Swift ข้อ 2 Ariana Grande และข้อ 3 Selena Gomez ค่ะ
ไม่หรอก
ทั้ง3คนเป็นนักร้องหมดเลยบอกเลยว่าคนนี้เหรอคะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะอะไรต่อมาอะไร อะไรอะน่ะฮะอะไรอะน่ะแก่นนะเด้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอ
ว่าไม่ช้าอีก
เดี๋ยวโดนใบ้ช้าเหรอ ก็คิดไม่ทันอะไรวะอะไรวะอ๋อ อะไรอะน่ะ แก่นนะเด้
อ่านไม่ออกอ่ะดิ
อะไรอะน่ะแก่นนะเด้
บอกให้ไม่ช้าก็อย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยเดี๋ยวโดนด่าใบ้ช้าอีกอะเฮ้ยเอาจริงๆลองมันทีแบบสติเรามันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจริงๆนะมันแบบมันเบลอๆหนูขอโทษด้วยจริงๆเฮ้ยอย่ารีบสิเวลามีให้กดตั้งเยอะก็รอแป๊บหนึ่งสิ มันมีใบมาอยู่แล้วแหละแต่บางทีแบบขอแบบหลังๆกันได้ไหมล่ะเรารีบกดเองแล้วก็บอกว่าเราใบช้าเปล่าและคำตอบที่ต้องนะคะก็คืออะไรนะแกนเด อารีนาแกนเดค่ะ เจ้าของเพลง Thank you next Thank you next Thank you next เอาละค่ะ Taylor Swift นะคะณวันนี้นะมียอดติดตามนะคะใน Instagram ถูกไหมคะ115 ล้าน follower ส่วน Ariana Grande นะคะมีทั้งหมด150 ล้าน follower และเซน่าก็มีทั้งหมด148 ล้าน follower ค่ะ เหมือนเกลียดอะดูออก
เป็นพี่อะพี่ไม่ยอมนะ
ไปดูหน่อยยอมค่ะ เครื่องหมายคำว่า XR ที่ขึ้นท้ายชื่อหุ้น หมายถึงผู้ซื้อเนี่ยไม่มีสิทธิ์อะไร ข้อ 1 ไม่มีสิทธิ์รับเงินปันผล ข้อ 2 ไม่มีสิทธิ์จองซื้อหุ้นออกใหม่ ข้อ 3 ไม่มีสิทธิ์รับดอกเบี้ย ย้ำนะคะ ผู้ซื้อไม่มีสิทธิ์อะไร ไม่มีสิทธิ์รับเงินปันผล ไม่มีสิทธิ์จองซื้อหุ้นออกใหม่ หรือไม่มีสิทธิ์รับดอกเบี้ยคะ ไม่มีสิทธิ์อะไรเอ่ย อะไรนะ
อยากได้แต่ไม่
อยากใบ้แต่ไม่ได้ใช่ไหม เอาจริงวันนี้จากกันด้วยดีได้ไหมอ่ะ พูดกันดีๆคุยกันดีๆได้ไหมอ่ะ มีอะไรค่อยๆคุยกันอ่ะ วันนี้รู้เลยว่าทำผิดไปเยอะ เลยอ่ะ ขอโทษได้ไหมอ่ะ และเครื่องหมายคำว่า XR นะคะ ที่ขึ้นท้ายชื่อหุ้น หมายถึงผู้คนนั้นนะคะไม่มีผู้ซื้อเนี่ย ไม่มีสิทธิ์จองซื้อหุ้นออกใหม่แน่ อะไรนะคะโอเคซึ่งอักษรย่อเหล่านั้นนะคะเป็นสิ่งที่นักลงทุนมือใหม่เนี่ยต้องเรียนรู้ และก็จดจำให้ขึ้นใจค่ะ เพราะว่ามันคือเครื่องหมายที่แสดงข่าวคราวความเคลื่อนไหวของหุ้น ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์นะคะที่ส่งผลกระทบต่อสิทธิประโยชน์ของนักลงทุน หรือการซื้อขายหุ้นก็ได้ค่ะ เอาล่ะและมาถึงข้อที่ 6 ข้อที่ 6 อย่างที่ฟ้าบอกไปนะครับว่าจริงๆมีการบอกคำตอบแหละไม่ได้เป็นการบอกใบ้มีการบอกคำตอบไปแล้วเอาง่ายๆฟ้าพูดปกติฟ้าจะบอกว่าอันไหนเสียงดังสุดให้แบบใช่ใช่ไหมรอบนี้อันไหนเสียงเบาสุดใช่
ไม่กลัวที่จะโดนด่า
ไม่กลัว มาค่ะข้อไหนเสียงเบาข้อนั้นคือข้อที่ถูกโอเคป่ะถ้าพร้อมแล้ว คำถามมีอยู่ว่าน้ำทะเลฝั่งอ่าวไทยจะไหลไปยังมหาสมุทรใดข้อ 1มหาสมุทรอินเดียข้อ 2ข้อ 3มหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ
เดี๋ยวจะไม่เอา
ก็เบามากนะข้อ 1มหาสมุทรอินเดียข้อ 2
สรุปคำตอบคืออะไร
ข้อ 3มหาสมุทรแอตแลนติกค่ะข้อไหนเบาสุดตอบข้อนั้นเบาสุดตอบข้อนั้น
ตอบคำตอบคืออะไร คำตอบ
เร็ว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 แปซิฟิกไงเร็ว มหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรแอตแลนติกค่ะข้อไหนเร็วเร็วเร็วข้อไหนเบาสุดเบาสุดตอบข้อไหน
เขาไม่ได้ว่าเบาเขาเรียกว่าไม่ได้ยิน
เอาเหรอหนูว่าหนูเบามากอะนะเมื่อกี้
ไม่มีใครได้ยินเลย
เนี่ยขนาดบอกขนาดนี้เตรียมกันมาอย่างดีบอกทุกอย่างแล้วว่าจะบอกคำตอบยังไงก็ยังจะตอบผิด
เราต้องจากกันด้วยดีนะ
อยากให้จากกันด้วยดีนะคะเพราะว่าถ้าจากไม่ดีก็จะไม่มีอีกนะคะ เอาล่ะและเวลาเฉลยคำตอบต้องเฉลยเบาๆด้วยไหมคะ ไม่ได้ขอเสียงดังๆแล้วกันนะน้ำทะเลฝั่งอ่าวไทยจะไหลไปยัง
ไม่ต้อง แป๊บนึง ขอเป็นมิสแกน
โอเคได้และน้ำทะเลฝั่งอ่าวไทยจะไหลไปยังมหาสมุทรแปซิฟิก เห็นไหมเก๋จะตาย หลายคนบอกเกลียดหน้าฟาโลมากนะครับเอาล่ะสำหรับผู้ที่รอดชีวิตของเราในวันนี้นะคะคือ 4,192 คนรับไปเลยคนละ 24 Shopee Coin ซึ่ง Shopee Coin นะคะจะเข้าไปอยู่ Shopee Coin ของฉันภายใน 24 ชั่วโมง ให้คุณสามารถเข้าไปเช็คและก็ช็อปกันต่อได้เลยนะคะ เอาล่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะขออนุญาตประกาศนะคะรางวัลกิจกรรม Share and Win ของเรากันก่อนดีกว่า รอบนี้นะคะมาจาก Instagram ค่ะ กับคุณปีปี้_พีรยานั่นเอง แล้วก็ผู้จัดกิจกรรมคิดคำถามพร้อม choice นะคะ รับไป 1,000 Shopee Coin เช่นเดียวกัน อันนี้มาจาก Twitter ค่ะกับคุณ @นีไอ้นะ @neemy9 นั่นเองค่ะ ทั้งสองท่านนะคะอย่าลืมที่จะแคปแล้วก็ไปรายงานตัวใน Facebook Fanpage ของเรากันด้วยนะคะสำหรับตัวของ Shopee Voucher โค้ดรับเงินคืน 30% ของเราในวันนี้นะคะ ใช้โค้ด FHPQ115 ค่ะ FHPQ115 ค่ะ คือสูงสุด 80 coin เมื่อช็อปครบ 100 บาทนะคะจำนวนจำกัดเป็นแค่ 100 โค้ดเท่านั้นนะ แล้วก็ฟังกันดีนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีนะคะตัวของสติกเกอร์ไลน์โชกี้ด้วยนะ เป็นน้องหมาน้องแมวน่ารักไอ้น้องหมานะคะน่ารักมากๆสามารถไปโหลดกันได้โหลดฟรีกันด้วยนะเพียงแค่คุณนะคะ add ไลน์ไปนะคะ @ShopeeTH นั่นเองค่ะ เอาล่ะอันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายของฟอร์โดกันแล้วถูกไหมแล้วก็เอาเป็นว่าหลังจากที่ออกประกาศชื่อผู้โชคดีกิจกรรมแชร์มีไปแล้วนะเอาจริงๆว่าอย่าลืมแจ้งด้วยว่าคุณแชร์มาจากช่องทางไหนมาจาก Instagram มาจาก Facebook หรือว่ามาจาก Twitter นะคะอย่างที่ฟ้าได้บอกไปเนาะเอาล่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขออนุญาตลากันไปแล้วสำหรับซีซั่น1ซีซั่น2จะมีอีกไหมพิธีกรจะยังเป็นหน้าเดิมๆอยู่หรือเปล่าจะเป็นใครมา ฟ้า จะได้มาทำงานตรงนี้ได้เจอกับ
ถ้ายังอยากเล่นกันอีก
ทุกคนที่ฟ้ารักหรือเปล่า
ถ้าอยากให้ Shopee แจก coin อีก
ค่ะ
ต้องบอกกันหน่อยนะ ว่าอยากให้มีอีก
คือบอกได้ไหมอะช่วยหน่อยแบบคนเราคอมเมนต์ก็ได้ว่าอยากให้มีอยากให้มีอยากให้มี แล้วก็คืออยากให้มีซีซั่น2ด้วยแล้วก็อยากให้มีฟอลโลด้วยได้ไหมอะ
เพราะการที่คนด่าทุกวันเนี่ย มันทำให้ Shopee Quiz มันจะหายไป
พอโดนด่าปุ๊บอะบางทีแบบเขาก็มีทุกที่มันก็มีแบบผู้หลักผู้ใหญ่อะแล้วบางที นะคะถ้าสมมติว่าคุณหารคนเดียวนะคะมันว่าอย่าด่าเยอะนะขอร้องด่าน้อยๆเพราะว่ายิ่งด่าเยอะเนี่ยเขาก็ไม่อยากทำพอไม่อยากทำมันก็แบบ เข้าใจใช่ไหมอ่ะนึกออกไหมอ่ะมันนิดนึงอ่ะเอาล่ะด้วยลืมติดตามข่าวสารต่างๆนะคะของ Shopee กันได้ว่าซีซั่น2จะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะหรือว่าอยากให้ซีซั่น2มีใครหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาเพิ่มนะคะสามารถเข้าไปได้เลยนะคะในแฟนเพจนะคะ Shopee Quiz บอกใบ้ให้เลยของเราค่ะแล้วก็วันนี้ต้องลากันไปจริงๆแล้วขออนุญาตเป็นคนแบบส่งท้ายซีซั่น1แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าสำหรับซีซั่นที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ว่าจะมีข้อผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นจะเกิดจากตัวพิธีกรเองเกิดจากทีมงานหรือเกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะคะเอาเป็นว่าฟ้าขอเป็นตัวแทนในการขอโทษนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ติดตามกันมาจนจบซีซั่นแบบนี้ถ้าทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือรู้สึกไม่ดียังไงขอโทษแทนทุกๆคนด้วยจริงๆแล้วกันนะคะแล้วก็รอบหน้าซีซั่น2จะมีอีกหรือเปล่ายังไงอย่าลืมที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับพวกฟอลโลแล้วก็ทีมงานทุกคนพร้อมกับแก๊งพิธีกรทุกคนกับฟอลโลกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟาลาไปก่อนแล้วสวัสดีนะคะ เฮ้ยมันมีอะไรตกลงมาด้วยเหรอ?